ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับคุณนะครับเข้าสู่ OMMY TV เช่นเคยนะ และในวันนี้เราก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกแล้วอีบ้า <laughs> ซึ่งวันนี้เนี่ย skin ใหม่ของ Rouie เข้ามาแกดูดิ สวยมากอีหอย สวยอลังการงานบึ้ม โอ้โห มีความเป็นอนิเมะสูงนะครับผมนะกับ Rouie คนสวย โอเค เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราก็จะมาลองเล่น skin ของ Rouie คันนี้กันนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะตุ๊บหรือจะปัง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ อ่าเจอ match แล้วค่ะ เออ มาเดี๋ยวเราหยิบ Rouie ก่อนนะครับสวยๆ เพราะว่า Rouie เนี่ยเป็น sup นะครับผมไม่มีใครแย่งเราแน่นอน เพราะว่ามันไม่เล่น sup กันหรอกอีพวกเนี้ยอุ้ยสวยงามมากอีหอยน่าจะอลังการสุดในทีมแล้วล่ะมั้งเนี่ย <laughs> อุ้ยคือถูกคิดถูกนะเนี่ยที่เราต้องซื้อ skin นี้แต่เสียดายมันไม่มีปุ่มกดให้อ่ะ แต่ก่อนมันมีปุ่มกดให้ไม่ใช่เหรอทำไมอันนี้มันไม่มีปุ่มกดนะฉันงงอีหอย โอ้สวยงาม หุยดูหนังหน้าแต่ละคนดีโอ้โห ฝั่งนู้นนี่คือโล่ตันกันหมดอีหอยแล้วเราจะสู้ได้ไหมเนี่ย <laughs> ฝั่งเราบางมากเลยนะอีดอก เกมเริ่มแล้วครับ มาเดี๋ยวเราไปเล่นเลนล่างกันหน่อยดีกว่า เพราะว่าเราเป็น support อู้ตรงนี้จะมีใครหรือเปล่า แต่ support เนี่ยต้องเป็นตัวที่แบบว่าต้องเดินทั่ว map เลยนะ เพราะว่าเราจะต้องไป sup เพื่อนตลอดเวลา เอ เดี๋ยวเราไปดูเลนกลางกันหน่อยดีกว่า มีใครสารแหน่ไหมอุ้ยนี่ไงนาตยา นี่เนี่ยวางก่อนอีหอยแมว อุ้ย skill สวยมากนี่เนี่ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหโดนด้วย เดี๋ยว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 เมื่อกี้มันเห็นอีเคนอยู่แถวนี้ สัญลักษณ์ขึ้น โอเควางก่อน นี่ในอีเวนนี่เนี่ยโดนไปดิยังไงมึง นี่เนี่ยก็เดินไปเลยว่าอีเคนมันนามันโหนกยังไงจ๊ะ นี่เนี่ยเคลียร์ creep ก่อนนะครับอีเวนนี่เนี่ยยังไง ยังไงฮึโดนกระเด้งไปหน่อย นี่เนี่ยไม่โดนไม่โดน เดี๋ยวเราไปหา carry เราดีกว่า เอ เอาอีนาตยายังเสือกอีกเหรอครับ นี่เนี่ยวางไปก่อนกระเด้งยังไง เออฆ่ามันแกเออเรียบร้อย สวยงาม อีนี่ด้วยเออ เรียบร้อย สวยอู้แป๊บเดียวได้ double kill แล้วว่ะแวน ดีนะที่เราแบบว่ากระเด้งกระเด้งมันบ่อยขึ้น โอเค เหลือแค่อียอนตัวเดียวสินะ เดี๋ยวเรารอก่อนแป๊บหนึ่งอีนี่มันมั่นหน้าเก่ง โอเค เดี๋ยวเราขอแบบว่าเอานกก่อนวิอีหอยแผลงสอนเก่งใช่ไหมได้ เดี๋ยวก่อนนะอีนี่วางก่อน นี่เนี่ยกระเด้งโอ้โหไม่โดน มาวิอะไรอะไม่ต้องเคลียร์ครับผมยังไงอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์ creep มันเคลียร์ creep แล้วแกระวังระวังอุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหอีนี่ก็ยิงกูเก่งเนาะยิงเก่งเดี๋ยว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 โอเคครับ รับประทานเลือดก่อนครับผมล่าสุดคลิปนี้น่าจะยาวนะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะอีนี่มันน่าเก่งยังไงอุ้ย อีอเลนอีเวนอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนเคลียร์ creep ก่อนนะจ๊ะแวนจัดการเคลียร์ creep นะโอเคเรียบร้อยอุ้ยอะไรอียอนนี่เนี่ยวางไปก่อนค่ะอีนี่มันน่าเก่งยังไงนี่แน่อีเวนยังไงจ๊ะอีนี่มันน่าเอจะมีใครอุ้ยอีหอยมึงก็ยิงกูเก่งนะอีนี่อยากโดนใช่ไหมหึหึอยากโดนใช่ไหมนี่เนี่ยกระเด้งไปเลยแหวโดนไหมล่ะโอ้ไม่โดนหรอกอุ้ยเลนกลางหน้าไปช่วยมากเลยอยากขอช่วยหน่อยได้ไหม <laughs> โอเคอุ้ยมันได้ Dark Slayer แล้วแกอุ้ยมันน่าเก่งอ่ะชื่ออีเรียวมะขึ้นอ่ะเดี๋ยวก่อนนะแต่ขออันนี้ก่อนยังไงอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีเคนมาอีเคนมาระวังอุ้ยอู้อู้เดี๋ยวนี่เนี่ยเปิดก่อนครับผมนี่เนี่ยนี่เนี่ยอีเวนโดนซะมึงอุ้ยเดี๋ยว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 เออโดนฉีดหน้าอุ้ยแกสู้ได้ไหมนั่นน่ะถ้าแกสู้ไม่ได้ถอยนะกระต่ายอีหอยถอยเถอะถอยเถอะมังกรสนั่นหวั่นไหวนี่เนี่ยอุ้ยโอ้โหอีนี่เกือบโดนล้านแล้วไงล่ะอะไรอีเลียวมะต้องโดนนะครับอีนี่อุ้ยแกระวังนะนี่เนี่ยโดนไปดีครับอีหอยเสกเพื่อนมาก่อนนี่เนี่ยกระเด้งไปอุ้ยโอ้โหอีเลียวมะจะตุยแล้วเอ้ยได้ไหมอะเลียวมะไม่ได้โอ้โห อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะแกระวังนี่เนี่ยกระเด้งออกไปอีนาตายะไม่ต้องเอือตุยเลยอีหอย <laughs> ตุยเก่งนะตุยเก่ง จังหวะนี้นะครับต้องเอาป้อมล่างให้ได้นะครับผมเพราะว่าเราเก่งมากนี่เนี่ยนี่ในอีเวนต์กระเด้งออกไปยังไงเออยิงป้อมมันเออขอบคุณมากจากที่กิ๊กอุ้ยโอเคเอาเลยเอาเลยแกอียอนมันสู้ไม่ได้นี่แน่ตายไปเลยบายบายบายอุ้ยแม่ได้ค่าด้วยเดี๋ยวก่อนนะแกระวังนะฉันวางบ่อวาร์ปให้เธอแล้วยังไงนี่เนี่ยยิงก่อนอีหอยโอ้โหไม่โดนเดี๋ยวขอเปิดท่าวาร์ปก่อนนะจ๊ะอุ้ยแกเดี๋ยวก่อนอีเลียวมะมันมันจัดการแกอะไรระวังนะอีหอยนี่แนวปลาไปก่อนครับผมเออแกกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อนแกอย่าสู้อีหอยโอเคเราขอเปิดท่าวาร์ปก่อนนะฮะนี่เห็นป่ะท่าวาร์ปสวยงามมีการอยู่ในกรงแบบเบาๆ <gasps> จู อีเรียวมะไงสารแหนมันหน้ามาเคลียร์คลิปยังไงนี่เนี่ยโดนกระเด้งไปดีวายโดนกระเด้งไปเอาเลยแกจัดการมันแกระวังนะแวนระวังแกเออเยี่ยวมาก <laughs> คิดจะสู้กันละสิบ้าบอมากนี่แน่ยิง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 อุ้ยอีหอยโจมตียอนให้หน่อยมันเอาป้อมรางกันแล้วป้อมกลางเราแตกแล้วแน่ๆเลยถ้าเราไม่รีบเคลียร์นะเดี๋ยวก่อนนะแกระวังมาหมดทุกที <laughs> มาหมดฤทธิ์อะไรของนางแกนาตยาอีหอยเอออีกระต่ายก็ได้ป้อมนะผมตรงนี้เราก็ต้องได้ป้อมเออแวนเราได้ป้อมนะครับสวยงามยังไงอีอีแวนอียอนมาไงอุ้ยแกระวังแกมันมาสองตัวแกระวังนะอีหอยฉันปกป้องเธอไม่ได้นะฉันเป็นแค่ซับเตอุ้ยเดี๋ยวแกระวังนะอุ้ยอีหอยโอ้ตายหาแล้วตายหาแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 อย่ายุ่งกับฉันอย่ายุ่งกับฉันอีนี่มันน่าเก่งอุ้ยเปิดวาร์ปก่อนแล้วก็วาร์ปไปหาทันทีอุ้ยอุ้ยยังไงครับอีนี่อุ้ยเออนี่เนี่ยกระเด้งออกไปอีหอยอย่าอย่านะอย่านะอย่าเล่นนะอย่าลิอาดอย่าลิอาดอ้าว เอียเลนฝั่งนู้นโดนป้อมยิงตุยนะก่อนนะเออนี่เนี่ยวางก่อนยังไงอียอนี่เนี่ยกระเด้งออกไป นี่เนี่ยยิงก่อนยังไงเดี๋ยวกูรอเลยแป๊บหนึ่งอุ้ย คือทีมเราเยี่ยวอยู่นะแต่ถ้าแบบว่าอ่าเราต้องการตีป้อมนะครับผมเราไม่ควรกระหายคิวเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาเอาเลนกลางกันหน่อยดีกว่ามาเลนกลางยิงเลยอีหอยนี่แน่ตีตีตีอุ้ยทำไมตีเบาจังเลยอย่างงงมากเลยโอ้ไม่มี damage กันนะถ้ามี damage เนี่ยคือตีกันได้แล้วนะเนี่ยอุ้ยอุ้ยโอ้โหอีหอยโดนยิงอีกโว้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่เนี่ยวางบริอินตยาแกระวังเออดีมากครับอุ้ยแกระวังนะอีหอยยังไงต้องตายนะครับผมนี่เนี่ยฮิวก่อนเอาอีหอย เอออย่างน้อยแวนก็ได้นะครับผมอีหอยเราก็ได้ assist เนาะตามระเบียบ โอเคครับเดี๋ยวเราไปเลนกลางกันหน่อยดีกว่าเลนกลางน่าจะได้นะวิแกระวังนะแวนอุ้ยมันมาอุ้ยโอ้โหอีหอยโดนยิงอีกอีเวนแกโอ้โหมันเคลียร์ creep ไวมากเลยอีฝั่งนั้นน่ะอุ้ยมูลาดจะหลอยป้อมเหรอเธอหลอยไม่น่าได้นะเพราะว่ามันมากันเยอะมากเลยอะตรงนั้นน่ะมันกันกันเก่งอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอุ้ยโอ้โหเดี๋ยวกูโดนสอนอีนี่รัวๆเลยนะเนี่ยเดี๋ยวอีนี่อีนี่อีนี่อีนั่นมาเก่งมาเก่งไงมาเก่งไงอุ้ยอ้าวไม่โดนจะวายอะไรอย่าปา skill มั่วตัวมากเลยนะเคนเออป้อมกลางเราได้แล้วด้วยอีหอยอะไรอีนาตยานี่เนี่ยวางไปก่อนอีเวนยังไงนี่เนี่ยอีหอยโดนไปดิ นี่เนี่ยอุ้ยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกระวังนะนี่เนี่ยวางไปก่อนแล้วก็เปิด ulti ก่อนค่ะยังไงนี่เนี่ยเคลียร์โอเคแล้วก็กลับ ulti ไปยังไงเออตอนนี้เพื่อนได้แล้วยังไงนี่เนี่ยนี่เนี่ยตีก่อนอีหอยอุ้ยแกอุ้ยฉันขอโทษฉันช่วยเธอไม่ได้โอ้โหแล้วเพื่อนเราไม่ได้อยู่ที่นี่ด้วยเพื่อนเราตุยกันหมดแล้วเหลือฉันกับมูราดเดี๋ยวก่อนนะแกระวังเออมูราดเก่งมากอีหอยฆ่าได้อุ้ยเราเหลือกันสองคนแล้วว่ามูราด แย่ละสิโอ้ยทำไงดีทำไงดีทำไงดีลอยเป็นแคสเปอร์เลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยอีนี่มันน่าเก่งอุ้ยเอาอีกหน่อยแล้วกูเดินเข้ามาทำไมคนเดียวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวกูทำอะไรของกูเดี๋ยวเอือ เมื่อกี้กูทำอะไรอะ ตานี้แม่งโคตรตึงเลยอีหอยเมื่อไหร่เราจะได้วะแต่ว่าป้อมเราเนี่ยก็ถือว่าได้เปรียบอยู่นะอีหอยคือเราเคลียร์ป้อมอย่างเดียวเลยอะเราไม่ได้กระหายคิวเนาะอ้าวมีใครออกอะเอาอีกระต่ายออกเหรอโอ้ยเหลือกันสี่คนชิบหายแล้วไงโอ้ยแล้วมาออกอะไรตอนนี้เราอุตส่าห์ได้เปรียบอ่ะไม่เป็นไรเราเล่นกันสี่คนก็ได้อะไรอีนี่มันนาเก่งต้องโดนครับผมอีนี่กระเด้งออกไปตายแหวโดนไปดีแหวแหวแหว แหวแหวแหวโดนไปดียังไงอุ้ยแกระวังนะอีหอยแกระวังนะนี่แน่วางแล้วกระตันยังไงเออแกหนีเร็วนี่แน่วางไปก่อนอีหอยอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงอีกลับก่อนกลับก่อนอีหอยยังไงเดี๋ยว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 กลับก่อนกลับก่อนกลับก่อนอีอ้าวอีแรกตุย อีแล้วตุยแล้วว่าโอ้ยฉันขอโทษนะที่ฉันมาช้าเดี๋ยวขอคลิปอีนี่ก่อนนะครับผมนะอีนี่ต้องตุยนะครับผมอีตัวอ้วนเอมันต้องมีใครมาแถวนี้หรือเปล่าเอาอีอาเลนมาไงอีนี่มาเคลียร์เก่ง อุ้ยมูลาดแกระวังนะอู้ดีแล้วล่ะที่หลบออกก่อนนี่แน่เคลียร์ creep ก่อนอีหอยไม่ต้องมานะครับผมไม่ต้องสารแหนมานี่แน่ยิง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 ให้หมดอุ้ยเดี๋ยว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 อุ้ยโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 ไว้กด ulti ใส่ใครอะแกงงมากเลยอุ้ยอะไรอะเคนเมื่อกี้เนี่ยกด ulti ใส่ใครงง อายอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะหายไปไหนละอีเคนอยู่ไหนแล้วเนี่ยอ้าวมูลาดตุยแล้ววิ ไม่นะมูลาดเสียสติไปแล้ว โอเควิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอีนี่อีนี่นี่เดี๋ยวมาอย่านะอย่านะอย่านะอ่าได้เกราะเวทมาแล้วจ้าตอนนี้เนี่ยก็ถึกมากนะจ้าไม่ต้องกลัวอุ้ยแกระวังนี่เนี่ยกระเด้งออกไปอะไรมึงไม่ต้องเสือแล้วแน่นี่แน่ตีไปเลยยังไงฮิวก่อนครับอีหอยยังไงนี่แน่วางไปก่อนอีเวนยังไงอุ้ยมันเคลียร์คลิปไวอีกแล้วว่ะเคลียร์คลิปเก่งอุ้ยแกระวังนะแวนอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เนี่ยกระเด้งออกก่อนอีหอยแกระวังนะนี่แน่แวโดนไปดีไวไวไว อืมอุ้ยแก อีนี่มันมาเก่งเดี๋ยวก่อนนะวางก่อนอีนี่มันน่าใช่ไหมอีเคนบังอาจมาเคลียร์ป้อมกลางฉันได้เราต้องระวังอีเคนด้วยนะเพราะว่าอีเคนเนี่ยมันหลอยป้อมเก่งนะฮะผมโอเคแกมาอยู่แถวนี้แหละมันไม่ไปไหนไกลหรอก ไปไหนละอีหอยหายเอานี่ ulti พร้อมอีกสิบเจ็ดวินะ วิเดี๋ยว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 เออ Dark Slayer เกิดพอดีเดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอก่อนเผื่อมีคนมาฮะสารแหน่ อืมนี่เนี่ยวางก่อนอีหอยนี่แน่วิแกเดี๋ยวก่อนฉันมาแล้วฉันมาแล้วอุ้ยโอ้โหเดี๋ยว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 เยอะเกินเยอะเกินเดี๋ยวนี่เนี่ยวางบ่อไปเลยค่ะยังไงอีนี่มันน่าเก่งนี่เนี่ยเอาอีหอย อียอนได้อะโอ้ยมันน่าเก่งใช่ไหมนี่เนี่ยกระเด้งไปดีโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแกระวังนะระวังนะนี่เนี่ยเปิดประตูก่อนเปิดก่อนเปิดแมปอืมกันเคนไว้นะฮะผมเคนมันหายตัวได้อุ้ยอุ้ยนี่นี่ยิงเก่งยิงเก่ง ยังไงนี่เนี่ยวางไปเลยวายวางไปเลยอุ้ยอุ้ยอีนี่อีเคนยาอุ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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 นี่เนี่ยกระเด้งก่อนกระเด้งก่อนเออ อีหอยเกือบวาร์ปไม่ทันอีเวนอุ้ยแกเรียวมะไม่ใช่เรียวมะดิแรดจะรอดไหมน่ะอุ้ยฉันมาช่วยแล้วแรดยังไงนี่เนี่ยวางไปก่อนอีหอยอย่าสารแนนะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยระวังนะเธอระวังนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยหนีเก่งหนีเก่งไงหนีเก่งรู้อยู่ว่าสู้ไม่ได้อะไรอียอนโอ้อีนี่ฟิกเก่ง <laughs> ฟิกหนีเลยเหรอแกหนีใช่ไหมพ้นหรออียอนนี่แน่วางไปก่อนเลยยังไงอุ้ยแกระวังนี่แน่ฮิวก่อนยังไงต้องตุยนะครับผมอีนี่มันหน้าต้องฮิวยังไงต้องตายนี่แน่เอ้ยตูมนี่แน่ตายไปเลยวายกดอันติตายไปเลยอะไรนาตยามันต้องสารแน่ครับยังไงต้องตายนะครับนี่แน่วาย <laughs> กูลาดอีแลหลายรอบมากเลยตอนนี้ <laughs> แลดขอโทษนะ <laughs> ลูอี้ นั่นไงพิมพ์ละล่าสุดตอนนี้ <laughs> ล่าสุดพิมพ์แล้วนะคะ ยังไง <laughs> ฉันขอโทษลาดกี่ตัวแล้ว ฉันขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจลาดเธออีหอย แต่ฉันไม่อยากให้มันรอดจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราขอตีเลนกลางกันหน่อย คือเราได้เปรียบกันอยู่นะ ยังไง อุ๊ย แกระวังแก อุ๊ย เนี่ย เดี๋ยว นี่เนี่ย เออ ดีมากค่ะ อีเวน ดีนะที่แรดเรายังแรงอยู่ อุ๊ย อ่ะ อุ๊ย เดี๋ยว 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 มันเคลียร์คลิปแล้ว อุ้ย หมดแต่เล่นไง เมื่อกี้หมดแต่เล่น เดี๋ยวขอวาร์ปกลับบ้านกันนี้เนี่ย วาง เออ ตอนนี้ถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ มา ใครมั่นหน้าต้องโดนตบจ้ะ มาเลยจ้า มาเลย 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 คลิปนี้นี่คือแบบยาวมากอีหอย ยาวอะไรเก่ง อุ๊ย เดี๋ยวก่อนนะ นี่เนี่ยวางไปก่อนอีหอย นี่แน่สะบัดก่อน โอ้โห ไม่ได้ ไม่ได้ อย่ามาสารแหน่นะจ๊ะ อะไร อุ๊ย เดี๋ยว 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 มันมีคนอยู่แถวนี้ ยังไง ยังไง พุ่งมาดิ ออกมาดิ นี่ไงอีเวนกระเด้ง ยังไง ต้องตุยนะครับ อีหอย ยังไง วาย ตุยไปดี วาย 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 นาตยาโดนตุยกี่รอบแล้วเนี่ย โอ้ย ตุยเก่งนี่แหละ วางไปก่อน เออ มูราดเราหลอยป้อมได้นะฮะ มาหน่อยเร็ว มาหน่อยเร็ว มาช่วยตีมังกรกันหน่อยเร็ว อุตส่าห์เปิดวาร์ปให้แล้วเนี่ย อุ้ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยว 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 อีงูดินบังอาจมากนี่แน่ เออ สวยงาม สวย ตอนนี้เนี่ยเราเป็นต่อแล้วนะฮะ ถึงเราจะมีสี่คนเราก็ยังสู้ได้ เดี๋ยวก่อนนะ ไปไหนละ อีหอย เอา เราจะเริ่มบวกกันหรือเปล่า เราว่าเราเริ่มจบกันเลยดีไหม อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โห เปิด โพสิชัน เฉยเลยงง อุ้ยแก แวนโดนตบมาฉันว่าไม่น่ารอด เอ้า อีหอยยังรอดอยู่นะครับ อีเวน แวนสู้เรียวมะได้อยู่นะครับ เพราะว่านางตีไกลมาก อุ้ยแก อุ้ย แวนโดนตลบหลังอ่ะ อีนี่มันนะยังไงต้องโดนนะครับ อีนี่ นี่ในอีเวนอย่าสารแหนะยังไงต้องตาย ยังไงมึงต้องตาย เออ เรียบร้อย บังอาจมาฆ่าแวนฉัน อุ้ย เดี๋ยว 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 ยังไง อีนาตยา นี่แน่ ตี โอ้โห ไม่โดน เมื่อกี้ไม่โดน ยังไงหนีเก่งไง อุ้ย แกระวังโดนฉี่อัดหน้านะ นี่แน่ ต้องแตกนะครับ นี่แน่ วาย แตกไปแล้ว นี่แน่ กระเด้งไปดีวาย ยังไง นี่แน่ วางบ่อไปก่อน อุ้ย แกระวังนะ แลส แลส เธอระวังนะ อุ้ย โอเค ตอนนี้น่าจะจบได้แล้วนะ นี่แน่ จบไปเลยแก ไม่ต้องรอ ไม่ต้องรีรอ ยังไง นี่แน่ วางไปเลย อุ๊ย อุ๊ย เดี๋ยวระวังนะ ระวัง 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 อุ๊ย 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 นี่แน่ วางไปก่อนค่ะ อีเวนต์ ยังไง นี่ เอาอีหอย เออ ชนะสักทีอีเวน เมื่อกี้นี้วาร์ปมาได้ไงก็ไม่รู้งง <laughs> วางบ่อวาร์ปตอนไหนเนี่ยอีหอย ไม่ใช่ว่าฉันวางใส่แรดหรอ แต่ก็ชนะมาได้เนาะ เกมนี้โคตรตึงเลยอีหอยแมว ไหนขอดูหน่อยซิว่าเราได้เท่าไหร่ เออ เรายังโอเคอยู่นะครับ เออ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เออ อีแรดได้นะครับ ผมก็ถือว่าเล่นดีอยู่นะแรดอะ แรดเขาเล่นดีอยู่ โอเค แปะ เราไปต่อเลยดีกว่า เออ กดถูกใจเลยจ้า กดถูกใจเลย ไหนขอดูหน่อยซิ อุ้ยที่สองรองจากแรดเหรอ โอเคเยี่ยวอยู่ เป็นไงกันบ้างครับผมชอบกันหรือเปล่าเอ่ยกับ skin ใหม่ของ Rouie นะครับผมจะบอกว่า skin นี้เนี่ยสวยงามอลังการงานสร้างมากเลยนะครับผมถ้าใครก็อยากเล่น sup อยู่แล้วเนี่ยแนะนำ Rouie เลยนะครับผมว่าตัวนางเนี่ยพาทีมชนะได้แน่นอนนะฮะโอเคยังไงวันนี้นะก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ให้เปิ้ลด้วยนะจ๊ะไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายว้า